คนที่มีไฝกลางฝ่ามือตามความเชื่อโบราณ เคยสังเกตไหมที่กลางฝ่ามือของคุณมีไฝอยู่หรือเปล่า ถ้ามีคลิปนี้ห้ามเลื่อนผ่านเด็ดขาด เพราะนี่คือหนึ่งในตำแหน่งไฝที่โบราณเชื่อว่าจับเงินอยู่ ตามความเชื่อโบราณไฝที่อยู่กลางฝ่ามือเป็นไฝของคนที่มีวาสนาเรื่องทรัพย์สิน เงินเข้ามาแล้วไม่ค่อยไหลออกง่าย คนกลุ่มนี้มักไม่ใช่คนรวยเร็ว แต่เป็นคนที่รวยมั่นคง หาเงินเป็น เก็บเงินอยู่ และมักได้จับเงินก้อนใหญ่ในช่วงหนึ่งของชีวิต คนที่มีไฝกลางฝ่ามือ ส่วนใหญ่จะเป็นคนขยัน อดทน ไม่ชอบพึ่งใครง่ายๆ ชอบทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ต่อให้ชีวิตเคยลำบากก็จะไม่จนตลอด เพราะดวงนี้ล้มได้แต่ลุกเก่ง เงินอาจช้าแต่ไม่ขาด เหมาะกับงานค้าขายเจ้าของกิจการนายหน้า หรือคนที่ต้องบริหารเงิน ยิ่งอายุมาก วาสนายิ่งเปิด หลายคนที่มีไฝตำแหน่งนี้ มักเริ่มต้นจากศูนย์ แต่สุดท้ายจะมีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง ถ้าคุณมีไฝกลางฝ่ามืออย่าดูถูกตัวเอง ขอแค่ไม่ท้อใจ วาสนาเงินทอง จะพาคุณไปไกลกว่าที่คิด พิมพ์สาธุไปใต้คลิปนี้ ขอให้เงินที่คุณจับอยู่กับคุณไปนานๆ